สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบนะคะสำหรับเราชนะนั่นเองนะคะจะจ่ายเงินเกษตรกรอย่างไรนะคะชาวนาเดือดเราชนะจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรไม่เป็นธรรมขีดเส้นรายได้เกิน 300,000 เงินฝากเกิน 500,000 ชวดเงิน 7,000 บาทร้องฝ่ายค้านนะคะว่าไม่เป็นธรรม สำหรับนายเดชานะคะนายกสมาคมชาวนาและก็เกษตรกรไทยก็มีการเปิดเผยว่าจากกรณีเราชนะนะคะจะให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยา 3,500 บาทจำนวน 2 เดือนรวมเป็น 7,000 บาทนะคะจะมีจำนวนทั้งสิ้นอยู่ที่ 31.1 ล้านคนมีคุณสมบัติเบื้องต้นก็คือไม่เป็นผู้ประกันตนตามม.33 แห่งประกันสังคมไม่เป็นข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานรัฐที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐโดยตรง ไม่เป็นข้าราชการการเมืองไม่เป็นผู้รับบำนาญปกติหรือว่าเบี้ยหวัดจากส่วนราชการไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทนะคะในปีภาษี 2562 และไม่มีบัญชีเงินฝากรวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาทข้อมูลต้องเป็นณวันที่ 31 ธันวาคม 2562 ค่ะซึ่งก็ไม่เห็นด้วยนะคะไม่เป็นธรรมกับเกษตรกรจากการออกเงื่อนไขนะคะในลักษณะนี้ก็คิดว่าถ้าถามว่าฝ่ายค้านไปไหนกันหมดปล่อยให้เงื่อนไขอย่างนี้ออกมาได้อย่างไรทำไมไม่นึกถึงเกษตรกรหรือว่าปรารถนาจะเป็นฝ่ายค้านอย่างนี้ตลอดกาลนายเดชานะคะก็ได้กล่าวอีกว่าหากนิ่งเพิกเฉยอย่างนี้ก็คงไม่มีโอกาสที่จะมาเป็นฝ่ายรัฐบาลไม่ช่วยเกษตรกรเลยมาขีดแบบนี้เกษตรกรจะได้ประโยชน์อะไรคำว่าเกษตรกรซึ่งเป็นเรื่องเยียวยาโควิดจะมาคิดแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าเดือดร้อนกันหมดผมถามว่าฝ่ายค้านที่อยู่ในสภาไปไหนกันหมดทำไมไม่มาคัดค้านให้กับเกษตรกรหรือว่าเป็นปากเป็นเสียงให้กับเกษตรกรซึ่งถ้าเกิดถามว่าเงินได้พึงประเมินนะคะยกตัวอย่างชาวนาทำนา 50 ไร่เกี่ยวข้าวมาได้เงินประมาณ 2-3 แสนบาทบวกกับเงินประกันรายได้มีเงินเข้าบัญชีจริงแต่ก็ต้องถอนไปใช้จ่ายนะคะก็คือจ่ายค่า รถเกี่ยวและอื่นๆอีกมากมาย ถามว่าเงินฝากนอนบัญชีกี่วัน คุณเอาอะไรมาคิดคำนวณ ถ้าเกิดว่า ถามหาฝ่ายค้านเวลาหาเสียงกับเกษตรกรนะคะ แต่เวลามีเหตุการณ์อย่างนี้พากันไปไหนกันหมด ทำไมไม่ออกมาเป็นปากเป็นเสียงให้เกษตรกรเลยนะคะ เพราะว่าเกษตรกรชาวนานะคะ เดือดร้อนกันมากเลยสำหรับนายเดชานะคะ นายกสมาคมชาวนาแล้วก็เกษตรกรไทย ก็ได้เปิดเผยความในใจก็ว่าได้นะคะ ที่ชาวนาได้รับความเดือดร้อนมากนะคะ ซึ่งเราชนะนะคะ ชาวนาบางท่านนะคะ ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยนะคะ ที่จะไปลงทะเบียนเราชนะ แถมยังไม่ได้เป็นเงินสดอีกนะคะ จะให้ไปใช้จ่ายอย่างไร ส่วนมากชาวนาชาวสวนเขาก็ไม่ค่อยใช้กันเท่าไหร่นะคะ อย่างน้อยๆก็มีลูกมีหลานทำให้อย่างนี้นะคะสำหรับความเดือดร้อนของชาวนาก็อยากให้ รัฐบาลมองเห็นกันบ้าง ก็เป็นความคิดเห็นของนายกสมาคมชาวนาไทยค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็กดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ